สวัสดีครับผม josave TV อยู่เกม Counter Strike 2 จากตอนที่แล้วเราแพ้ท้องหรือเปล่าเนี่ย เอาล่ะ ผมว่าสักพักเดี๋ยวผมก็ได้ซื้ออะไรกินจริงๆแหละ ว้า เขาหยุดเวลาชั่วคราว ระวังลื่นนะครับ เพราะผมหล่อลื่น <laughs> กดให้เพื่อนหน่อย เพื่อนยังไม่มา ไอเชิบเชิบทำไมคนนี้รู้อะ อันนี้คลิปตอนเย็น ตอนเนี้ยในหัวที่ผมนึกนะ เอาไงว่า ฝั่งนู้นออกพอดี ตอนเนี้ยในหัวที่ผมนึกนะก็คือ ผีกระสือเขาบอกว่า ถ้าแบบเป็นแฟนกันแล้วกินน้ำลาย ของผีกระสือก็คือ ของด้านเมีย แล้วเราก็จะรู้สึกแบบที่เมียรู้สึก ว่าแบบเฮ้ยเมียหิวข้าวเมียแบบอารมณ์อย่างนี้ เมียทรมานอย่างนี้เมียหิวนู่นหิวนี้ สำหรับผมคิดว่ามันดีนะ เมื่อเขาบอกว่ามันเหมือนส่งกระแสจิตไปให้ ทางผู้ชาย แบบไงว่าเราจะได้รู้ว่าเฮ้ยตอนนี้เขารู้สึกอะไร ถ้าลองคิดสภาพถ้าแพ้ท้องอะ เราแพ้ท้องอะ เราต้องแพ้ด้วยไหม หิวมะขามเหมือนกันว่ะเธอ เธอ หิวของทะเลเหมือนกัน ผมว่ามันดีนะ สำหรับ ผู้หญิงที่เป็นผีกระสือแล้วแบบไอ้ผู้ชายกินน้ำลายเราก็ได้รู้ความรู้สึกเขาด้วยว่าเขายังรู้สึกโอเคกับเราไหมถ้าไม่โอเคก็เลิกกันจบมันก็ดีนะ หรือว่าผีกระสือเข้าสมองเกิน 10% เลยถอดหัวได้ หรือว่าจริงๆแล้วอาจจะเป็นยานก็ได้ครับ ถอดปุ๊บแล้วแบบหัวโตแต่ว่ามือน้อยๆคล้ายเหมือนในหนังอะไรนะ แบบบังคับยานอะตัวนิดนึง เป็นไปได้
I like it. Oh, I agree. Yeah.
ปัจจุบันก็เขตชายแดนก็ตีกัน เราอย่าใกล้ตีกับเขาละ โอ้ปืน โอ้ปืนยังชักอยู่ ถ้าเป็นความเชื่อญี่ปุ่นนะยิ่งเราเชื่อมากๆสิ่งนั้นจะยิ่งมีตัวตน สิ่งลี้ลับ ถ้าเราเชื่อว่ามันมีจริง มันก็มีจริง ถ้าเราคิดว่า แต่ปัจจุบันนี้ก็เริ่มใช้ AI กันเยอะแล้ว เด็กก็เริ่ม จริงๆนะผมอยากไปแบบไปตกปลาที่ไหนสักที่เงียบๆสบายๆ ทำอะไรกิน หรือแบกของอะไรไปกินนิดหน่อย ผมอยากไปแบบนั่งชิลๆตรงไหนสักที่ อ่างห้วยยางก็ได้อากาศร้อนๆ ตั้งเต็นท์ตกปลา ไปเป็นวันๆนะ ฝั่งนู้นนะเริ่มดูแปลกแล้วเลยผม เอาไงผมมัวแต่คุยด้วย ว่าแล้วเขาได้ยินเสียงตีนผม เสียงเท้าผมต้องพูดให้สุภาพสิ เสียงฝีเท้า กู้ทันนะเขามีกู้ไว้ แต่ตกปลาก็ไม่ได้ตกนานแล้ว โอ้โห
I like it. Throwing a Molotov.
อื้อหือ
Throwing flashbang.
หน้าทีม
That was excellent. <laughs> Yes! Woo! Oh, this is fun. And we're off. Look at us go.
ยังปามาได้อีกนะ
Laying down some fire.
ที่ธรรมชาติก็ต้องมียุงเนาะ เอาจริงนะไปเที่ยวธรรมชาตินะผมอยากซื้อพัดลมไล่แมลงวันไป1อัน กย1อัน ที่ปูหรือว่าพัดลมพกพา1อัน ต่อให้เราสั่งอะไรมากินนั้นเรา เอาที่ไล่แมลงวันมาเลยยืดปุ๊บไล่เลย เรากินอยู่งั้นนะ ให้มันไล่แมลงวันไป เราไม่ต้องมาแบบรำคาญแมลงวันไม่ต้องแบบรำคาญยุงกัด ไปเที่ยวธรรมชาติต้องพกอย่างนั้นแหละ ถึงจะสบาย และอย่างก็คือตังค์ นั่นแหละสิ่งนั้นแหละที่ต้อง พกติดตัวไว้ เล่นนงเล่นน้ำ คน คบเราคบถั่วป่นไว้สักอันก็ยังดีนะ เอาไว้แบบ ถ้าไปเที่ยวทะเลนะคบถั่วป่นไว้ แล้วเราไปซื้อน้ำจิ้มแล้วเราใส่ถั่วป่น มันก็เป็น น้ำจิ้มถั่ว ที่เราชอบแล้วนี่หว่า แล้วไปยิงหัว นะ แล้วก็ไปยิงหัวกันเล่น
Woo!
โอ้โห โคตรแม่น
Grenade.
โอ้ยไปเที่ยว ผมขอคิดก่อนไปเที่ยวนี้ต้องครบ ที่ผมต้อง ซื้อก็คือ ที่ได้แมลงวันแบบพกพาแบบพับได้ ยืดได้หดได้ อย่างที่สอง พัดลม แบบพกพา อย่างที่3กยอ แค่นั้นแหละฮะ แพ้แล้วฮะ เอาล่ะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย